สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่ง น้องลีโออธิปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปในวันนี้นะครับ มีสองอัปเดตด้วยกันนะครับ อัปเดตแรกจากแม่เพนแม่เพนมีโพสต์ข้อความอยู่หนึ่งข้อความนะครับ เป็นวันนั้นในวันนี้ สาม ปีที่ผ่านมาของน้องลีโออธิปในวันนั้น สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีแม่เพนโพสต์ไว้ดังนี้ เบาหัวหวิวตามระเบียบจ้าน่ารักกดหนึ่งน่ากลัวกดศูนย์แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับจะกดอะไรครับศูนย์หรือหนึ่งกดได้เลยนะครับ และในวันนี้โพสต์ไว้ดังนี้ ปีนี้ใส่ชุดนักศึกษาแล้ว ก็เป็นโพสต์วันนี้ในอดีตของแม่เพนนะครับ ส่วนน้องลีโอก็มีโพสต์ล่าสุดอยู่หนึ่งโพสต์น้องโพสต์ไว้เมื่อ แปดนาฬิกาเจ็ดนาทีมีข้อความว่าคิดอะไรอยู่รู้นะครับ พร้อมส่งหัวใจมาสามดวงด้วยนะครับ ก็เป็นชื่อเพลงที่ร้องในรายการเพชรตัดเพชรนะครับ ส่วนคิวงานในวันนี้น้องก็ยังคงซ้อมหนักเพื่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้กับพี่ๆ อาร์ เอส เอฟ นะครับ ไปส่งกำลังใจให้กับน้องลีโอกันเยอะๆนะครับ กำลังใจสำคัญเสมอ สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ